สวัสดีครับ วันนี้เซลเอจากโตโยต้านนทบุรีครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Smart View ครับหรือว่าเป็นโปรแกรมใช้การสะท้อนภาพหน้าจอโทรศัพท์ครับ ขึ้นไปที่เครื่องเล่นของ CHR นะครับผม ลำดับแรกครับ เข้าไปที่โหมดเมนูที่หน้าจอครับผม ตั้งค่าบลูทูธก่อนนะครับ โดยที่ปัดไปทางขวาครับ เข้าไปที่ตั้งค่าครับผม เข้าที่บลูทูธครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ และกดค้นหาครับ ที่โทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android ครับ เลื่อนลงครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธครับผม กดเปิด จะขึ้นชื่อ เครื่องเล่นนะครับ คามัลติมีเดีย กดเชื่อมต่อครับผม เมื่อกดค้นหาอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธก่อน กดตกลงครับ แล้วก็กดตกลงที่โทรศัพท์ หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยครับผม เข้าไปที่ Wi-Fi กดเลือกเป็น P2P ตัวนี้นะครับ โอเคครับ หลังเชื่อมต่อเรียบร้อยครับ กดเข้าที่โหมดเมนูครับ เข้าที่โปรแกรม Miracast ครับผม กดค้นหาเห็นไหมครับ จะขึ้น โทรศัพท์ที่มีการเชื่อมต่อครับ กดเพื่อทำการเชื่อมต่อครับผม เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จครับ กดถัดไปครับ ยอมรับครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ